นาวินมาทำอะไรครับ
มารีวิวขนมปังฝรั่งเศส
ขนมปังฝรั่งเศสมันเป็นยังไงอ่ะ
มันก็โคตรแข็งถ้าเกิดอายุนานนะโคตรแข็ง
นะ
แข็งมากเลย
โอ้ยอย่าไปตีหัวตัวเองดิลูก
นี่มันแข็ง
อ่า โอ
แข็ง้มาก
ยอยากอยากได้ขนมปังฝรั่งเศส
ได้ได้ มันแข็ง
อืม กินได้ทั้งครอบครัว
โอเคในที่สุดก็หักแล้วคนละครึ่งนะพี่อลีน
อย่าอย่าเดี๋ยวอย่าให้มันหักสิลูก
จะเกือบหักแล้วเนี่ย
อ่า
จะเกือบหักแล้วโดนสองมือเข้าไป
อ่า เออ
อยากได้อันใหม่แล้วอ่ะไม่อยากได้อันนี้ ขออันใหม่ได้ไหม
ยายซื้อเค้กให้ยายเรียบร้อย
ที่ใหญ่
อ๋อเหรอ
ไม่เอาช็อกโกแลตให้ยายนั่นแหละ
ยังไงมันก็ไม่กิน
หรือว่าจะเอา
มันไม่เอา
โอ้ยคนที่กินคนที่กินก็สองคนนั่นแหละ
ยายไม่กิน
เป็น
เป็น
มัน มันหวานหวานเด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่ มะเขือเทศ กล่องนี่สามเหรียญห้าสิบพี่น้องค่ะ อันนี้มันกินโอ๊กเลดโอ๊กบ้านเฮานี่ล่ะ เนี่ยอันนี้คือผักบ้านเฮาอยู่พี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็หอม กล้วยพี่น้องคะ กล้วย กล้วยแพงค่ะพี่น้อง จักหน่วยนี่หกหน่วยค่ะพี่น้องหกหน่วยเนี่ย เนี่ย กล้วยแพงเด้อค่ะอยู่พี่ บ่คืออยู่บ้านเฮาค่ะ
ฝรั่งเศสติดยังไงก็ไม่หัก
อืม <laughs> ชอบขนมปังอย่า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 เพิ่งหักอย่าเพิ่งหัก
แต่มัน
เออคะน้าก็มีกวางตุ้งก็มี
มันมีเค้กบลูเบอร์รี่ด้วยอ่ะ
เหรอ
ใช่
พี่น้องเบิ่งหัวผักกาด พี่น้องกินหมดหมู่บ้าน ไงคักไงเนี่ยหัวผักกาดเนี่ยอันนี้เครื่องหนึ่งค่ะพี่น้องคะ อ่ะ ราคา หน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็มีค่ะพี่น้อง
บรอกโคลีที่อะไรมันอยากมอง
ใช่ เบิ่งดอกกะหล่ำพี่น้องเอ้ยไงโพดไงโพ
ทำไมมัน
นั่นน่ะ
ถูกมาก
อ่า
เออร้านนี้มันอะไร
ดอกกะหล่ำไงลูก
อ๋อ ดอกกุหลาบโอ้ยเนื้อแน่นๆเลยเนี่ย
ครับ ครับ คุณน่ะพี่น้องสลัดแคล หัวละ สองโลผลมั่งเนี่ย ใหญ่มากนะนาวินนะ มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะของฝรั่งเนี่ยโอ้โห โอ้ยนี่ นี่บักม่วงพี่น้องคะบักม่วงคือบ้านเฮาอยู่ เนี่ย เนี่ยบักม่วง เนี่ย ผลไม้ล่ะค่ะ ทางนี้เป็นแอปเปิลค่ะพี่น้อง นี่แอปเปิลจ้ะแอปเปิลเขียวแอปเปิลนี่ส้มค่ะ บักนาวค่ะ บักนาวมีหลายอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้บักนาวเหลือง มีหลายอย่างค่ะ อ่า คือบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง หาอยากได้หยังอยากหยังกะ กินได้ค่ะพี่น้อง หากินได้พุ่นน่ะบักโมบักโม บักโมนี่ใหญ่คักลูกหนึ่ง เนี่ยซีกเดียวนี่พี่น้อง จักกิโลนี่ โอ้ยบ่แม่นสิสามสี่กิโลพู้นบ่พี่น้องเสี้ยวเดียวค่ะ มีแต่แนวใหญ่ๆ อ่า พี่น้องคิดเกินค่ะ พู้นน่ะ ยาวเหยียดเอาโลดซื้อของเข้าร้านนำค่ะพี่น้องค่ะ อ้อ เป็นผักเป็น ไอ้นี่ก็มาซื้อนี่ค่ะ เออ เออ นาวินเก็บขึ้นค่ะ
หนักมาก
อ่า นาวินเก็บขึ้น เก่งมาก
นาวินบล็อกช้อย
เออเอ้าพี่ลีนทำไมรู้จักอ่ะ
ไม่รู้หรอกไม่รู้จักนี่
เหรอ
เออ
นาวินบล็อกช้อย
เออ
ตุ้ง
เออ อ้าว
ที่ไทยเขาก็เรียกกวางตุ้งเนาะอยู่เมืองนอกเขาเรียกบอกชอย
อา
อ่า
อา อ่าเก็บ
เก่งนะเนี่ย
หมดยัง อันนี้มันหนักลูก อันนี้มันหนัก เดี๋ยวให้เขาเลื่อนก่อน
อันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นครับเดี๋ยวเขาคิดตังค์
นี่ค่ะพี่น้อง แคชเชียร์เพิ่น นี่ค่ะ นี่แคชเชียร์เพิ่นค่ะ หม้องนี้หม้องวางค่ะพี่น้อง หม้องวางของ
ไป อันนี้อีกถุงหนึ่ง
อ้วนได้ขนม นาวินได้ขนม อ่า ไปเลย
เหลือกลับบ้านไปจะลดความอ้วนอีก
เหรอ กลับบ้านไปจะลดความอ้วนอีก โอ้ ต้องวิ่ง วิ่งที่ลู่น่ะเหรอ
รูบิกไหนค่ะ
ลู่วิ่ง แล้วเป็นไง Pringles เหมือนเมืองไทยเราไหมครับ ฮะ Pringles ที่เนี่ย อร่อยไหม ไหนไหน ไหนมาไอ้รีวิวดิ อร่อยเปล่า
เร็วอร่อยไหม
อร่อยเปล่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ป้าลองชิมดูไหม
อร่อยมากครับ อืม ไปเดิน อืม อร่อยจริง อืม พี่น้อง อ่าเดี๋ยวจิ๋มพามาเบิ่งห่างเขาเจ้าค่ะพี่น้อง
เออดูดูดูข้างบน
ครับครับ
ยาย
นั่นเป็นตู้ใส่กรอก
ยาย ตรงนู้นก็สวยเลยอ่ะ
อืมตู้ใส่กรอกพี่น้องบาร์บีคิว
ยาย ยาย ยายดูข้างบนตรงนู้นดิดูทางนู้น
ซุปเก็ตขนมปัง ลงบันไดเลื่อนไปแล้วค่ะ ไปแล้ว อึ๊บ <laughs>
แล้วไม่จับรถเราว่ารถเรายาวขนาดไหนแล้วมีเจ็ดที่นั่ง
เอาล่ะครับ เออไป อ่ะไป นาวินพาไป อันนี้รถใคร
รถเรา
รถนาวิน
ใช่
อ๋อ รถนาวิน
ไง มีเจ็ดที่นั่ง
เออ รถเจ็ดที่นั่งยาวมากเขาบอก เออ ยาวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะยายขึ้นดู
ครับ
ฮะ
ไหม อ๋อมีอยู่มีอยู่
อ้าวเขาจะนั่งหลังสุดเลยฮะ
อันนี้คือ กินขนมปังฝรั่งเศสเลย
เออ เอา เออ เอา อืม
ขนมปังตั้งทิกเกอร์ก็ยังเมื่อกี้เราไปไม่ตั้งทิกเกอร์เออเนาะมันเออมันยายสั่งตรงนี้ดิ
ครับ เออนี่
เนี่ยมันมีที่ตั้งด้วยอ่ะตรงนี้อ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ มีที่ตั้งของด้วย
อร่อยมากไม่ใช่มีที่ตั้งน้ำด้วยตรงนี้อ่ะ
เหรอครับ
โคตรสบายเลย
โอ้โห ชอบมากเลยเหรอ
เออ
อืม ชอบกว่าคันเล็กอีกเหรอ
รู้ยังว่านี่ที่นั่งเจ็ดที่นั่งอันนี้ที่นั่งสุดท้ายตรงนี้คือที่หลัง ถ้าเปิดเพลง
เมื่อไรพี่น้องคุณนะ
ติดลิขสิทธิ์
มีแต่แต่พูดแต่เขาค่ะ แต่ว่าอากาศก็ดีดีพี่น้องค่ะ อืม อันนี้ปั๊มน้ำมัน เนี่ยพี่น้องปั๊มน้ำมัน เติมเอาเอง เนี่ย บ่มีเด็กปั๊มคือบ้านเฮาดอกพี่น้อง เติมไผเติมมันแล้วก็ไปจ่ายเงินโลดค่ะ
ใช่ มันมีที่ล้างอัตโนมัติอยู่
เนี่ย
ไปไปมาดูที่ตั้งน้ำดิยายโคตรโคตรไฮเทค
นี่ค่ะเติมเอาเองค่ะน้ำมัน
แล้วสามารถตั้งหนังฝรั่งได้ด้วยนะนะเออแต่ธุระแต่นี้ตั้งไม่ได้อะตั้งได้
อืม
ดู
พาเบิ่งวิวพี่น้องข้างทาง
ยายมาดูนี่สิโคตรไฮเทคเลยอ่ะแล้วตรงนี้ก็เป็น อะไรอ่ะ ที่เก็บเบาะเฮ้ยที่เก็บเบาะมันไม่ได้เดินมาทางเรานะ
อืม
ใช่มันอยู่ฝั่งนู้น
บอกยายตุกดิ ดีไหม
กระเป๋ามันบังอ่ะ
บอกยายตุกหน่อยดิ
แขนยายก็บังอ่ะ ลองเอาแขนและกระเป๋า
เหมือนรถตะกิดไหม
ไม่เหมือน ดันแรงๆเป็นยังไง
นั่นแรงสุดเลยนะ
มันมักนั่งข้างหลังอ่ะพี่น้อง
หรือไม่ก็ดันมาข้างหลังก็ได้
อ่า
ใช่มันไม่ได้
ต้องเป็นร้านนั่งง่ายอย่างเดียว
โคตรไฮเทคแล้วรถคันนี้
เออเหรอ
ข้างนอกดูธรรมดาข้างในดูโคตรยาว
เออ
แล้วก็เห็นเห็นดูดิ
เหรอ
ยายส่งมาทางนี้
เออเออส่องอยู่นั่นไง
แล้วมือยายบังอ่ะ
ไม่มันส่องอยู่
ส่งมาทาง
ส่งให้
มัน
นี้
สุด
ใช้กล้องหน้าไง
ส่ง
มามาเอาข้องมาให้ลีเลย
นะ
นี่ ที่ตั้งทิกเกอร์ค่ะทุกคน
ตั้ง
แล้วตรงนี้เป็นหมากฝรั่งลีแล้วก็น้ำโค้ก
ก็อะไรนี่มันที่ตั้งนะ
โคตรไฮเทค เนี่ยเป็นที่ตั้งน้ำนั่นแหละแต่เราไปตั้งทิกเกอร์ทุกคน
เออพี่ลีนะที่มันหยุดถ่ายนะ
ไม่หยุด
หยุดแล้ว
นี่ เป็นอะไรขึ้น
นี่ค่ะพี่น้องหมู่บ้าน ภูเขาค่ะ นี่นะเพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นะคะ อากาศดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอยู่ค่ะพี่น้องคะ หน้าฝนของเมืองแคนค่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะว่า บ้านเมืองเขาเจ้าสะอาดสะอ้านค่ะพี่น้อง
ใช่
เป็นตาอยู่
โรงแรมเหรอ ไม่ใช่โรงแรมนะ หอพัก
อร่อยไหมคะ มันเหมือนมะเขือเทศเมืองไทยไหม หรือว่ามันอร่อยกว่า
มันเปรี้ยวๆเหมือนเมืองไทย
อืม
มีความหวานนิดๆ
เหรอคะ นี่ค่ะมะเขือเทศพี่น้อง นะลูกงามงาม บ้านเฮาก็เอิ้นมะเขือเทศราชินีเนาะ
ไม่แพงด้วยนะ หรอที่นี่ยังมะเขือเทศ
อ่า
นี่คือช็อกโกแลต คาราเมล ผสมถั่ว
แล้วอะไรอีก
และวิ แล้วก็คาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลต
อ๋อ
แล้วมันเป็นช็อกโกแลต
อ่าอร่อยมากเลยใช่ไหม ปลาค่ะพี่น้อง ตู้ปลาเบิ่งเพิ่นเพิ่นยามกลางเว้น นี่ค่ะพ่อเบิ่งเล่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่า มันนอนหรือเปล่านั่นทำไมมันมันไม่
ไม่ว่า
มันไม่ว่ายน้ำ
นอนแน่ๆ
หน้ามันน่าจะนอนเนาะ
ไม่ทำไมตอนปิดไฟมันไม่นอนตอนเปิดไฟ
วันนี้ให้อาหารมันยัง
ให้ตั้ง
นี่ไงมันเริ่มขยับแล้ว
ให้แล้ว ให้มันเยอะด้วยนะเช้า
เฮ้ย
อ๋อ ขนมปังฝรั่งเศสกันค่ะพี่น้องเป็นแนวไหน แต่ว่าหอมหอม หอมนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะกินแกะก่อน
มันก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้น
พู้นน่ะ เอามาซีเบิ่งพี่น้องเอา อืม กรอบนอกนุ่มใน แซ่บอยู่พี่น้อง ไอรินไปแทะอย่างนั้นอ่ะ เอ้าเขาต้องกินอย่างนี้ลูก
ไม่เอาละไม่ชอบอะ
เอา อืม
แต่ก็อร่อยนะ
กรอบนอกนุ่มในพี่น้องหอมหอมอืม อืมแซ่บด้วยค่ะ กินนัวๆยังไง แต่บ่มีรสหวานหรอกค่ะ นัว แดดร้อนค่ะมื้อนี้ อืมพี่น้อง แดดร้อน เดี๋ยวจักหน่อยฝนก็ตกพี่น้องอ่ะ บรรยากาศ อ่าพี่น้องมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พอหอมปากหอมคอ ให้เบิ่ง บ้านเมืองเขาเจ้าค่ะว่าเป็นแนวใดค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง สิได้ถ่ายวิว งามๆ เมืองออสเตรเลียให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ